สวัสดีตอนเช้าทุกคน ที่เห็นมืดแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะ ถ่ายดาวให้ดูแต่ว่ามันมองไม่เห็น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะตี 4แล้วนะคะ
Okay.
เราตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ เทือกเขา Hehuanshan นะคะ ออกมายืนรอรถอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยว รถที่จะไปก็คือเป็นเหมือนทัวร์มารับไปดูอะค่ะ ไปประมาณตี 4กลับมาถึงโรงแรมประมาณ7 โมงเช้านะคะ อากาศตอนนี้ 12 องศาค่ะ ไม่ได้หนาวมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวข้างบนน่าจะลมแรง มีเพื่อนรอกับเราอยู่ประมาณ2คนค่ะ ยืนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ผ่านไป 5 นาทีนะคะ รถก็ยังไม่มาค่ะ เอ๊ะ คันนี้หรือเปล่านะ เหมือนรถมาแล้วเลย หรือรถมายูเทิร์นอีกนะ รถน่าจะมายูเทิร์นมา โอ้คิดว่าจะมารับเราปัดโธ่ เบอร์รถก็ไม่ให้นะคะ ว่าเบอร์อะไร ยืนรอคอยต่อไปค่ะ ขึ้นรถกันแล้วค่ะทุกคน รถที่มารับไม่ใช่รถตู้นะคะ เป็นรถมินิบัสเลยค่ะ ไปกันหลายคนหน่อย ก็มีเพื่อนเยอะค่ะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เรามาถึงจุดแรกกันแล้วนะทุกคน ไม่รู้ให้มาดูทำอะไรค่ะ เพราะว่า อีกน่าจะอีกนานเลยกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น มืดตื้อเลย อ๋อเขาพาเรามาดูดาวหรือเปล่า เพราะว่ามันยังมืดอยู่ คือกล้องก็คือไม่สามารถถ่ายได้ เพราะว่ามันไม่ได้ มืดขนาดนั้นนะคะ เห็นแต่พระจันทร์หนึ่งดวงค่ะ โฟกัสมือถือยังไม่ได้เลย ดาวคือถ่ายมองไม่เห็น จริงๆแล้วดาวมันเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าคือมันมองไม่เห็นเลยแต่ดาวสวยมากฟ้ามืดจนขนาดที่ว่าเราสามารถดูดาวได้เต็มท้องฟ้าเลยค่ะ ไกด์เขาจะแบบว่าอธิบายให้ฟังนะคะเป็นภาษาจีน ดังนั้นถ้าฟังออกก็รู้เรื่องค่ะ เขาก็จะชี้ให้ดูดาว ถ้าฟังไม่ออกก็ ยืนดูดาวไปเงียบๆค่ะ หลังจากที่เขาพูดเรื่องเล่าเรื่องดวงดาวให้เราฟังเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไปยังจุดถัดไปค่ะ มันเหมาะกับคนที่ชอบดูดาวมากเลยนะคะ เพราะดาวมันเยอะมากเลย แต่ว่าเราถ่ายรูปมองไม่เห็นเท่านั้นเอง ขึ้นรถขึ้นรถ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเล่าเป็นภาษาจีน <laughs> ถ้าใครมีความรู้เรื่องดวงดาวอยู่แล้วก็จะดูสนุกมาก ข้างล่างเป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคนมองเห็นไหมคะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ฟ้าเริ่มสว่างขึ้นมาบ้างแล้ว
340公里，是我们台湾这一座岛五大山脉当中最大的一座。现在我们刚好在它的上面。台湾的五大山脉是海岸山脉、中央山脉、雪山山脉、玉山山脉跟阿里山山脉，统称为我们台湾五大山脉。
มีรถจอดมาดูเต็มเลยนะคะ ทุกคนจุดนี้เป็นจุดแรกที่เขาแวะให้เราเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่จุดที่เราจะดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่ามันก็พอมองเห็นบ้างแล้วล่ะค่ะ หนาวมาก ลมเย็น เดี๋ยวเราไปดูจุดที่เขาจะให้เราดูแล้วกันนะคะ ลมเย็นมากจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ ทะเลหมอกออกมาแล้วค่ะทุกคน เหมือนแบบว่าทัวร์แต่ละที่จะมีจุดดูเป็นของตัวเองนะคะ ทะเลหมอกสวยมากเลย ก็คือ <laughs> มือแข็งมาก ใกล้ขึ้นแล้วค่ะวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ถัดไปนะคะ
对，等下下这活动要特别小心，不要跳下去了。跳下去的话，15天之后在太平洋就可以看到你了。
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะชมพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วนะคะ ก็อากาศหนาวมากเลยค่ะ ลมพัดแรงมากเลย ดูนะคะ นี่ค่ะ กำลังจะโผล่แล้วค่ะ เพราะตรงนี้เขาก็จะจอดให้เราดูข้างถนนนี่แหละค่ะ กำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะพระอาทิตย์อยู่ด้านหลัง มีทะเลหมอกให้เราดูด้วยค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นจริงๆไม่กี่นาทีหรอกค่ะ แล้วมันก็จะโผล่พ้นภูเขาแล้ว โผล่มาแล้วค่ะ สวยงาม ส่วนคุณแม่ของเราขึ้นไปหลบหนาวบนรถแล้วค่ะ ทนไม่ไหวค่ะ ภูเขาก็สวยนะคะ มีวิว สวยงาม สวยมาก สวยจริง สวยมากเลย แสงมันดีมากเลย
OK 了，那我们就通通也拍完照片，那我们就上车了哦。OK 了，好。
อากาศก็ดี เรามาดูรอบๆนะคะ ดีมากเลย แสงดีมาก สวยงามมากค่ะ นี่มันดีมากเลยวิวตรงนี้ พระอาทิตย์ขึ้น
整个都上来了。好，这个就不要再看了，这个叫太阳。
ฮัลโหลเขากลับรถกันกลางถนนเลยค่ะ ดูสิคะ รถอย่าเพิ่งวิ่งมานะคะ รถ นี่นะคะ เป็นหนึ่งในเทรลที่เขาเดินกันนะคะ เขาตั้งกล้องกันบนเขาแล้ว นี่นะคะ ทางที่เขามาเทรคนะคะ ทางนี้ก็คือแบบสูงมาก สูงมากค่ะ เป็นจุดชมวิวอยู่ข้างบนนะคะ
上有高点哦。
ตรงนี้เหมือนเป็นสถานีจอดรถนะคะ ให้เรามา เดินขึ้นไปชมวิวนะคะ ตอนนี้เราก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็คงจะมุ่งหน้ากลับโรงแรมนะคะ ก็ใครที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็เตรียมเสื้อกันหนาวให้ดีค่ะ เพราะว่าข้างนอก 11 องศาแล้วก็ลมพัดแรงค่ะ ถ้าทนไม่ไหวก็ซื้อไอ้พวกถุงร้อนนะคะ กระเป๋าร้อน ถุงร้อนที่เขาใส่มาน่ะใช้ให้ความอบอุ่นกับมือมาด้วยก็ดีค่ะ จะได้ไม่หนาวมาก เพราะลงไปข้างล่างลมพัดเย็นแน่นอนอยู่แล้วค่ะ วิวดีค่ะ ไหนๆก็มา Cingjing แล้วก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นบนเขา Hehuanshan ก็จะสวยงามค่ะ ก็ตอนขามาก็ ทางมืดมากมองไม่ค่อยเห็นค่ะ ถนนส่วนใหญ่นะคะ มีทั้ง2เลนและ1เลน ตอนเราไม่เห็นถนนชัดเราก็ไม่กลัวมากค่ะ พอเราเห็นถนนชัดเราก็จะตกใจว่ารถมันวิ่งสวนทางกันยังไง ตลอดทางก็จะมีวิวให้ชมเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้จอดแวะให้เราจอดแวะให้เราลงชมทุกจุดนะคะ โอ้เขาเทรคขึ้นไปถึงบนนู้นเลยอ่ะ เฮ้ย ดีงามนู่นไง คนอยู่บนนู้น อันนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าถนนมันเล็กมาก ใครที่จะเช่ารถขับมากันเองนะคะ ก็ ต้องหลบให้ดีนะคะ นี่เป็นรถที่เรานั่งไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้เขาก็จะจอดให้เข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ แวะให้เราซื้อผลไม้ได้ นะคะ จากที่พักของเรานะคะ เดินมาเซเว่นใกล้นิดเดียวเองค่ะ แต่ว่าจะเดินขึ้นเขานะคะ อันนี้นะคะคือโรงแรมเรา เดินลงไปที่โรงแรมค่ะ ข้างล่างก็ยังมีที่พักอีกนะคะ แต่ว่าก็เป็นของที่อื่น ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินจากโรงแรมไป Cingjing farm นะคะ เพราะว่า ระยะทางมันอยู่ที่ประมาณ 600 เมตรนะคะ จากโรงแรมค่ะ แล้วก็ที่โรงแรมไม่มีรถไปส่งนะคะ แต่ว่าเดินไม่ไกลหรอกค่ะ เดินลงเขาไปหน่อยนึง หรือถ้าใครไม่อยากเดินนะคะ ปั๊มน้ำมันจะมีป้ายรถเมล์อยู่ค่ะ สามารถขึ้นรถเมล์ไปได้1ป้ายเลยค่ะ ก็ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีที่จอดรถข้างๆทางเยอะนะคะ เราเดินมาเราก็จะได้เพื่อนเดินมาเยอะเลย ขากลับก็คือคงจะต้องเดินขึ้นเขากันพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าขาไปก็คือเดินลงเขาอย่างเดียวเลย อันนี้เป็นทางเดินนะคะ คือเดินขอบถนนเลยค่ะ เพราะว่ารถมันวิ่ง ถนนที่นี่เลนไม่ได้กว้างมาก นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตั๋ววันนี้จะอยู่ที่200 ดอลลาร์นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นราคาตั๋วจะอยู่ที่200 แล้วก็เราก็ไม่มีส่วนลดอะไรค่ะ ยังไงก็ต้องจ่ายราคาเต็ม เราเข้ามาในฟาร์มกันแล้วนะคะ เราเดินไปหาแกะก่อนเลยค่ะ ร้อน แดดร้อนมากเลย ไปค่ะ หาแกะก่อน อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 19 องศานะคะ ตอนนี้เราต้องหาแกะกันก่อนนะคะ ก่อนจะหาแกะเราอาจจะต้องไปหาอาหารแกะก่อนนะคะ ไม่งั้นน้องแกะก็จะไม่มาหาเราค่ะ แกะก็จะอยู่บนเขาสูงนะคะ เราก็จะปีนขึ้นไปไม่ทันมาค่ะ โอ้ย ขาสั่นหมดแล้วค่ะ ก็ตรงนั้นเป็นลานโชว์ไง ตรงนี้ถึงจะเป็นที่ถ่ายรูป ยังหาแกะจริงไม่เจอนะคะ เราก็ดูแกะปลอมกันไปก่อนค่ะ เตรียมร่มมาก็ดีนะคะทุกคน อากาศมันร้อนมาก ร้อนจริงๆ ทางเดินก็มีหลายเส้นทางนะคะ ต้องดูดีๆว่าอยากจะไปเส้นทางไหน ลูกแกะเต็มเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ปล่อยออกมา ตัวน้อยมากเลยค่ะทุกคน น่ารักจังเลย เป็นแกะเด็กอนุบาลนะคะ น้องแกะ น้องแกะคันเหรอ คันเหรอ
เอาเรียกมันไปเอ๊ะ เรียกมันไป เอ๊ะ ส่งเสียงเอ๊ะเอ๊ะ
ไปค่ะ เราจะไปดู น้องแกะนะคะ ปีนภูเขาอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ฮัลโหล น้องแกะ น้องแกะอย่าหันตูดให้กล้องสิ น้องแกะ น้องแกะ ก็น้องแกะไม่สนใจเราเลยค่ะ แต่ว่าเบบี้แกะน่ารักมากเลยค่ะ นี่ลงมา เอาเลยจ้ะ เดินตามด้วยอ่ะเอา หญ้าตรงนั้นอร่อยใช่ไหม ไปต่อดีกว่า นี่ค่ะ ลูกแกะนะคะ ลูกแกะ เรามาถึงตรงเป็น Cingjing สกายวอล์กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อน ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ คนละ50นะคะ อันนี้คือตั๋วนะคะ
今天下午4点半以前盖个手章都可以凭手章进出。
เอาตั๋ว
对，谢谢。
เวลาเราเข้าไปในฟาร์มหรือว่าเรามาเดินตรงสกายวอล์กนะคะ ถ้าเราปั๊มไว้ เราจะ เดินเข้ากี่รอบก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปั๊มก่อน ปั๊มตรงนี้เลย ทางออกมีทั้งหมด3ทางนะคะ ข้างล่างตรงกลางแล้วก็ข้างบนนะคะ ข้างบนจะเป็นทางเข้า Cingjing farm พอดีค่ะ เป็นสกายวอล์กที่มาเดินอาบแดดมากเลยค่ะ เดินแบบหน้าสู้แดดมาก ดูวิวด้านข้างนะคะ ตามทางเดินก็จะมีจุดแวะให้ถ่ายรูปนะคะ อย่างเช่นจุดนี้ จุดนี้ จุดไหน จุดนี้ เดี๋ยวนี้ มันก็จะยื่นออกไป ไปค่ะ เราเดินชมวิวกันต่อนะคะ เราก็จะเดินไปให้สุดก่อน แล้วเราก็ค่อยเดินขึ้นมานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราเดินเราก็จะได้ยินเสียงแกะร้องด้วยนะคะ ข้างบนทางขวามือก็คือเป็น Cingjing farm นะคะ เดินไปเรื่อยๆ ทริปนี้เราต้องเก็บจำนวนก้าว เหรอ เราต้องเก็บด้วยเหรอ นู่นเลย ไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหนค่ะ เราจะให้ดูวิวข้างหน้าเรานะคะ เป็นยังไงบ้าง ดูเลย วิวข้างหน้าคืออลังการมากเลยค่ะ เราเดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้ทางที่เราไปก็คือ เดินลงข้างล่างก่อน แล้วค่อยเดินขึ้นมาข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวเรา จะเดินเข้าไป ใน Cingjing อีกรอบหนึ่งเพื่อเดินกลับไปทางโรงแรมนะคะ ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 21 องศาค่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ 21 องศาแดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ ร้อนจริงๆ มาเดิน Cingjing สกายวอล์ก หอบสุดๆ ขาลงว่าเหนื่อยแล้ว ขาขึ้น หายใจไม่ทัน ว้าย แดดคือเปรี้ยงมาก โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว วิวสวย ต้องลองมาเดิน
Okay.
ที่เห็นนี้ไม่ใช่ทางราบนะคะ มันเป็นทางลาดนะคะ คุณแม่กำลังเดินถอยหลังขึ้นทางลาดค่ะ แผนที่นะคะ 1.6 กิโลค่ะ เรามาหาอะไรกินกันก่อนนะคะ มื้อเที่ยง คนเยอะมากค่ะวันนี้ เพราะมันเป็นวันเสาร์ด้วย ข้าวผัดค่ะ นี่คือเขามารอดูโชว์แกะนะคะ คนเยอะมากเลย ตรงนี้เป็นคอกแกะนะคะ ที่เดี๋ยวเขาจะเอาแกะไปแสดงโชว์นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เราสามารถเดินสกายวอล์กตั้งแต่ ทางเข้าของ Cingjing farm ได้เลยนะคะ เราเดินกลับมาจาก Cingjing farm แล้วนะคะ เดินจะมาถึงโรงแรมแล้วค่ะ เรามาดูว่าที่พักเรามี ลานกว้างให้ถ่ายรูปอยู่นะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากจะตื่นเช้านะคะ ที่รีสอร์ท นารุวานรีสอร์ทนี้สามารถมาดูพระอาทิตย์ขึ้นได้นะคะเนี่ยค่ะ แนวภูเขาตรงนี้เลย ไม่ต้องตื่นเช้าเลยค่ะ เดินออกจากห้องพักมาดูได้เลย แล้วก็ ลานนี้จะหันไปทางทิศตะวันออกพอดีเพื่อที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่ง วิวที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นวิวเดียวที่เราจะไปเดินสกายวอล์กเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแนวภูเขาเดียวกันหมดเลย แล้วตรงนี้จะมีแผ่นป้ายบอกนะคะว่าตรงนี้ยอดเขานี้คืออะไรอะไรอะไร จะได้รู้จักสันเขาไปด้วยค่ะ สูงกี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีตัว QR code ให้สแกนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเมล์กันแล้วนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้าไถจงนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ตรงข้ามกับโรงแรมที่เรามาพักนะคะ ก็คือป้ายนี้เอง นัวลู่ว่านนะคะ ก็รอรถ ใกล้จะบ่ายสามนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอขึ้นรถบ่ายสามไปนะคะ ก็เราเดินมาฝั่งตรงข้ามแล้วก็ขึ้นได้เลยค่ะ ส่วนเบอร์รถนั้น เมื่อกี้ถาม เจ้าหน้าที่ที่โรงแรมเขาบอกว่า รถที่ไปทางภูรีก็คือขึ้นได้หมด แต่ว่าลองถามคนขับรถดูก่อนก็ได้ค่ะว่าไปถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่า นี่โรงแรมที่เราพักตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันค่ะ แล้วเราก็อยู่ตรง ปั๊มน้ำมันตรงนี้นะคะแต่มีป้ายอยู่ ถ้าใครไม่อยากเดินไปนะคะ สามารถขึ้นรถเมล์ได้นะคะ ขึ้นที่ป้ายนี้นะคะ นั่งหนึ่งป้ายก็จะเป็น Cingjing farm แล้วค่ะ คันนี้มาแน่นอนเลย เบอร์อะไรไม่รู้โบกไว้ก่อน เราขึ้นรถแล้วนะคะ สาย 6664 นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลงที่ภูลีนะคะ แล้วก็ ลงรถ ไม่แน่ใจว่าต้องเปลี่ยนรถหรือว่าขึ้นคันเดิมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ข้างบนตรงนี้เป็นสกายวอล์ก ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วค่ะ เมื่อกี้ตอนเรามาเดินตอนเที่ยงค่ะ ก็เลยร้อนมาก บีชการ์เด้นนะคะ อยู่ด้านล่างเลยค่ะ ถ้าจะมาคงต้องนั่งรถเมล์มานะคะ จากที่พักเรา ไกลมากค่ะ ตรงนี้เป็นบขส.ภูลีนะคะ รถจะเข้ามาจอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับ เราที่จะใครที่จะไป สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงต่อก็ ให้เราแตะบัตรลงจากรถก่อนค่ะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ต้องแตะบัตรอีกรอบหนึ่งเพื่อขึ้นรถใหม่ค่ะ ของไม่ต้องเอาลงนะคะ เอาลงกลับขึ้นมาเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งนะคะ แล้วก็นั่งรถอีกประมาณ2ชั่วโมงค่ะ ไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นเขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็สูงน้อยกว่าหน่อย ที่นี่5 โมงกว่าก็จะเริ่มมืดแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่ในเขานะคะ แต่ถ้าเข้าเมืองอาจจะมืดช้ากว่านี้หน่อย พระอาทิตย์ สวยมากค่ะ มาทริปนี้นะคะ เราเน้นพระอาทิตย์เป็นหลักเลยค่ะ ดูแต่พระอาทิตย์ค่ะ เมื่อเช้าเราดูขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ดูตกค่ะ ถึงแล้วนะคะ รถที่มาจาก Cingjing นะคะ ก็จะมาจอดที่ สถานีรถไฟความเร็วสูงของไถจง เราเดินเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นชั้นบนนะคะ ไป แลกตั๋วรถไฟนะคะ ที่เราจองมากับ KKday ไว้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งไหมคะวันนี้ เพราะเราไม่ได้ระบุที่นั่งไว้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงไทจงแล้วนะคะกำลังรอรถไฟอยู่ค่ะ รอบที่เราจะไปคือทุ่มหนึ่งค่ะ รถจะวิ่งประมาณ 59 นาทีนะคะ แล้วก็จะถึงไทเป ก็สถานีไทจงต้องดูฝั่งให้ดีนะคะ ถ้าขึ้นผิดฝั่งก็จะไปคนละทิศเลยนะคะ เขาก็จะมีบอกเลยนะคะ รถคันที่เท่าไหร่ที่นั่งอยู่ตรงไหน หนึ่งคันรถน่าจะมี 20 แถวนะคะ ตอนนี้เราที่นั่งเราเป็นแถว 15 เราก็เลยมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นแถวต้นๆก็จะเดินไปขึ้นอีกประตูหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่นะคะ ตรงประตูทางขึ้นมันจะมีซอกให้วางกระเป๋าอยู่ค่ะ เราก็เสียบเข้าไปตรงนั้นได้เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินไทเป Main Station แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปที่สถานีซี่เหมินนะคะ คนเยอะมากเพราะว่าคนลงรถไฟเดียวกันไง ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ ซีเหมินติงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะคะ ในที่สุดเราก็อยู่ในเมืองแล้วค่ะ หลังจากที่อยู่ป่าอยู่เขามาหลายวัน เลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวา แล้วยูเทิร์นค่ะ ยูเทิร์น ยูเทิร์น ไปค่ะ นี่ค่ะ เราอยู่ในเมืองแล้ว คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันดูน้อยลงเลย เราได้คีย์การ์ดมาแล้วนะคะ เรามาดูห้องนอนกันค่ะ ได้แล้วค่ะห้องนอน ส่วนอันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ คนนึงอาบน้ำคนนึงจะเข้าส้วมได้เลยค่ะ มีทีวีให้นะคะ ห้องก็ถือว่าเป็นห้องเล็กแหละค่ะ แต่ว่าพออยู่ได้ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ทำเลมันใกล้กับซีเหมินติง อันนี้คือเราอยู่กันภายในลิฟต์นะคะ ยืนกันสองคนก็คือเต็มค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินออกไปข้างนอกกันดีกว่า ค่ะ ออกมาถึงแล้วค่ะ ต้องเดินดูไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันร้านอาหารอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่เหมือนติงคนก็ยังคึกคืนเหมือนเดิมเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ ได้ชามาหนึ่งแก้วแล้ว เหลือสูตรซาติงนะคะ ยังไม่เสร็จ กำลังคิดอยู่ว่าจะลองกินไก่ทอดฮอตสตาร์ดีไหมดูดีไหม สุดท้ายเราก็ซื้อนะคะ ไก่ฮอตสตาร์ค่ะ เราซื้อของกินกันเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ ดูค่ะ เข้าเมืองมาทั้งทีก็กินให้เต็มที่เลยค่ะ คนเยอะนะคะ เพราะบางร้านก็คิวยาวมากเลยค่ะ ต้องลองกินค่ะ โค้กไฟเบอร์ก็มาลองที่นี่ค่ะ มีอะไรที่แบบที่ไทยไม่มีก็ต้องมาลองกินให้หมด